สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ และยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eazycal ติว Calculus มหาลัยนะฮะสำหรับ topic ที่พี่จะเอามาติวในวันนี้ พี่บอกเลยจ้ะเป็น topic ที่น้องใช้ตั้งแต่ม.ปลายยันแคลคูลัสสองเลย นั่นก็คือเรื่องของลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้ infinity นะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดน้องพร้อมแล้วหยิบกระดาษปากกาขึ้นมาลูก จดตรงนี้เลยลิมิตนะฮะเมื่อ x เข้าใกล้ infinity นะจ๊ะ แล้วพอน้องเจอลิมิตของ y เมื่อ x เข้าใกล้ infinity นะฮะน้องทุกคนรู้เนอะว่าตัวนี้หมายถึงอะไรลูก ตัวนี้หมายถึงค่าของ y ที่อะไรครับ ที่ x เออ มากมายมหาศาลที่ x เท่ากับ infinity ทันพี่เนาะแล้วพอน้องเจอตรงนี้ปุ๊บ หลายคนก็สงสัยบอกพี่ แล้วแล้วตัวเนี้ยที่ x มากมายมหาศาล พี่หาค่า y ได้ด้วยเหรอ นะฮะ พี่อยากจะบอกนะครับว่าบางกรณีก็หาได้ บางกรณีก็หาไม่ได้ โอเคไหม ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดสมมติ สมมตินะลูก น้องมี fx ของน้องเป็นตัวนี้ อ่ะ น้องมี fx ของน้องเป็นตัวนี้นะฮะ ไอตัวนี้คือฟังก์ชัน fx ของเรา โอเคป่ะ แล้วถ้าน้องมีฟังก์ชัน fx เป็นตัวนี้ปุ๊บ เนี่ย ที่รักเห็นไหมจ๊ะ ถ้า x มากมายมหาศาลเนี่ย ถ้า x มากมายมหาศาล ค่าของ y ก็เป็นไงลูก จินตนาการเลย จินตนาการเลย ค่าของ y ก็เป็นไงคะ เข้าใกล้ศูนย์ ทันไหม โอเคเนอะฉะนั้นน้องจะได้ทันทีค่ะว่าเนี่ย เห็นป่ะ ถ้าเกิดเป็นกรณีแรก เป็นกรณีแรก พี่ถามว่าลิมิตของ fx เมื่อ x เข้าใกล้ infinity เป็นเท่าไหร่ น้องตอบได้ปะตอบได้ น้องก็ได้ตัวนี้เป็นเท่าไหร่ลูก เป็นศูนย์ เห็นไหมลิมิตที่ x infinity หาค่าได้ ใช่ไหมฮะ อีกกรณีหนึ่งแล้วกันจ้ะ อีกกรณีหนึ่ง ถ้าสมมตินะฮะ ถ้าสมมติพี่บอกว่าพี่มี fx เป็นตัวนี้ ดูนะฮะ พี่มี fx เป็นตัวนี้ ปึ๊บเนี่ย พุ่งขึ้นใหม่นะฮะ พี่มี fx พุ่งขึ้นไปนะ ถ้าเกิดเป็นกรณีที่สองแบบนี้นะฮะ พี่ถามว่า เฮ้ย แล้วลิมิตของ fx เมื่อ x เข้าใกล้ infinity เป็นเท่าไหร่ น้องตอบได้ไหม ตอบได้ใช่ไหมฮะ บางคนงงเฮ้ยตอบได้เลยเหรอ ตอบได้ค่ะ เป็นเท่าไหร่ลูก เป็น infinity ใช่ป่ะ หรือบางคนก็บอกว่าเนี่ยมันมากมหาศาลจนหาค่าไม่ได้ นึกออกใช่ไหม เพราะเนี่ยน้องเห็นเนอะยิ่ง x มากขึ้นเท่าไหร่ y ยิ่งเป็นไงจ๊ะ เพิ่มขึ้นเท่านั้น แล้วพอน้องจินตนาการ x เข้าใกล้ infinity ey นี้เป็นไงลูก ey นี้ก็พุ่งออกจักรวาลไปชนดาวอังคารเลย ทันไหมฮะ ฉะนั้นถ้าเกิดสมมติเป็นกรณีที่สองเนี่ย เป็นกรณีที่สองลิมิตของ fx เมื่อ x เข้าใกล้ infinity ตอบเท่าไหร่ลูก ตอบ infinity ทันพี่นะฮะ แล้วพอน้องเข้าใจตรงนี้ปุ๊บ หลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยพี่ แบบนี้หนูหนูดูกราฟหนูก็ตอบได้สิคะ แล้วแบบนี้หัวข้อนี้พี่จะมาสอนอะไรนะฮะ แน่นอนที่สุด ถ้าเวลาน้องไปเรียนในมหาลัย ถามนิดนึงค่ะ โจทย์จะให้กราฟงี้ไหม โจทย์ไม่ให้ จริงว่าโจทย์จะให้สมการมาลูก และโจทย์ถามว่าลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้ infinity เป็นเท่าไหร่นะครับ และถ้าเกิดตัวเองเจอสมการนะฮะ ถ้าน้องวาดกราฟได้ พี่บอกเลยค่ะ ว่าพระเจ้าคุ้มครองน้องแล้วนะ แต่โดยทั่วไปน้องจะเป็นไงลูก น้องจะวาดกราฟไม่ได้นะฮะ ฉะนั้น ฉะนั้นเราจึงต้องมาเรียนตัวนี้กันไงลูก เราจึงต้องมาเรียนกันว่า เฮ้ย ถ้าเกิดน้องจะหาลิมิต ถ้าเกิดน้องจะหาลิมิตของ fx นะฮะ เมื่อ x เข้าใกล้ infinity นะครับ โดยไม่วาดกราฟนะลูก ถามว่าตัวเนี้ยเราจะหายังไง โอเคป่ะฮะ แล้วพอน้องอยากจะหาว่าเฮ้ยตัวเนี้ยเป็นเท่าไหร่นะฮะ พี่บอกเลยหลักการหามีอยู่แค่ข้อเดียวค่ะลูก คือน้องต้องเป็นไงจ๊ะ น้องต้องแทนค่า x ด้วย infinity เลย จบ โอเคป่ะ หลักการเหมือนเดิม คล้ายๆกับการหาลิมิตที่น้องเรียนมาแหละ ก็คือน้องต้องเป็นไงจ๊ะ น้องต้องแทนค่า x ด้วยอะไร เออ ด้วยตัวที่มันเข้าใกล้ ใช่ไหมฮะ ซึ่งในกรณีนี้น้องก็เป็นไงจ๊ะ แทนค่า x ด้วย infinity หันพี่ปะแล้วพอน้องเข้าใจตรงนี้ปุ๊บ ก่อนที่เราจะไปแทนค่า ก่อนที่เราจะไปแทนค่า น้องต้องโน้ตตรงนี้ก่อนนะลูก น้องต้องโน้ตตรงนี้ก่อนนะฮะ ก็คืออันที่หนึ่ง อันที่หนึ่งนะครับ ถ้าน้องมีค่าคงที่ส่วนด้วย infinity นะฮะ น้องมีค่าคงที่ส่วนด้วย infinity ค่าคงที่หารด้วยอะไรที่มากมายมหาศาล แน่นอนที่สุดตัวนี้ก็เป็นไงลูก เออ ประมาณศูนย์ จริงปะน้องลองคิดง่ายๆเลย ถ้าน้องมีหนึ่งหารด้วยล้านล้านเนี่ยใช่ไหมฮะ ค่าที่ได้ก็เป็นเท่าไหร่ลูก ศูนย์จุดศูนย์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  โอ้กี่ศูนย์ก็ไม่รู้ใช่ไหมฉะนั้นน้องจะได้ว่าค่าที่ได้เป็นไงลูก ค่าที่ได้ประมาณศูนย์นะครับ หรือค่าที่ได้เป็นไงจ๊ะ เข้าใกล้ศูนย์ โอเคไหมฉะนั้นไอ้ตัวนี้คืออันที่หนึ่งที่น้องต้องรู้นะคะ ในขณะที่อันที่สองค่ะ อันที่สองที่น้องต้องรู้คือนี้ค่ะ ถ้าน้องเจอเศษส่วนนะฮะ น้องเจอเศษส่วนยกกำลัง infinity โอเคไหม น้องเจอเศษส่วนยกกำลัง infinity ถ้าเศษน้อยกว่าส่วนนะฮะ ถ้าเศษน้อยกว่าส่วน เศษน้อยกว่าส่วนก็คืออะไรจ๊ะ a น้อยกว่า b ใช่ไหม เศษน้อยกว่าส่วนก็คือ a น้อยกว่า b น้องจำเลยว่าค่าที่ได้ก็ต้องเป็นไงลูก เข้าใกล้ศูนย์เหมือนกัน หันพี่ปะโอเคไหม ยกตัวอย่างเช่น อ่ะ อันนี้หลายคนอาจจะสงสัยใช่ป่ะว่าเฮ้ยพี่เป็นไปได้ยังไงนะฮะ ยกตัวอย่างง่ายๆเลย อ่ะ ยกตัวอย่างง่ายๆเลย สมมุติน้องมีเศษหนึ่งส่วนสองยกกำลัง x แล้วกัน ทันพี่ปะถ้าเกิดสมมติ x เป็นสองอ่ะ x เป็นสองน้องก็ได้อะไรครับ น้องก็ได้เป็นหนึ่งส่วนสองคูณหนึ่งส่วนสองใช่ไหม ค่าที่ได้ก็คือหนึ่งส่วนสี่ทันปะฮะ ถ้าเกิด x เป็นห้าอ่ะ ถ้าเกิด x เป็นห้าน้องก็ได้อะไรลูกหนึ่งส่วนสองคูณกันทั้งหมดเท่าไหร่คะห้าตัวใช่ปะฮะ คูณกันทั้งหมดห้าตัว ค่าที่ได้ก็เป็นเท่าไหร่ลูกหนึ่งส่วนสามสิบสอง คิดเลขทันพี่ไหมสองคูณสองเป็นสี่ สี่คูณสองเป็นแปด แปดคูณสองเป็นสิบหก สิบหกคูณสองเป็นสามสิบสองทันนะครับ หรือหรือเอาใหม่ เอาใหม่ ถ้าเกิดสมมติ x เป็นสิบอ่ะ สมมติเนี่ย น้องแทน x ตัวนี้ด้วยสิบใช่ไหมจ๊ะ น้องจะได้ทันทีค่ะ น้องจะได้ทันทีว่าค่าที่ได้ ค่าที่ได้ก็คือเท่าไหร่ลูกหนึ่งส่วนสองคูณกันทั้งหมดเท่าไหร่จ๊ะสิบตัว โอเคนะฮะ ขี้เกียจเขียนนะหนึ่งส่วนสองคูณกันทั้งหมดสิบตัวนะจ๊ะ และหนึ่งส่วนสองคูณกันทั้งหมดสิบตัวนะครับ ถ้าน้องไปคูณดูนะฮะ พี่แอบคูณมาให้ละปุ๊บ น้องจะได้ตัวนี้เป็นเท่าไหร่จ๊ะหนึ่งส่วนพันยี่สิบสี่โอเคไหมฮะ น้องจะได้ตัวนี้เป็นหนึ่งส่วน พันยี่สิบสี่ โอเคเนาะ และน้องจะพอจินตนาการออกทันทีใช่ไหมลูกว่าถ้าเกิด x ตัวเนี้ยถ้าเกิด x ตัวเนี้ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ e ค่า y ตัวนี้ก็เป็นไงลูกอ่ามันก็จะเข้าใกล้ศูนย์ ทันพี่ว่าฉะนั้นน้องจะได้ทันทีนะฮะว่าเนี่ยถ้าเกิดน้องมีเศษส่วนยกกำลัง infinity นะครับถ้าเศษน้อยกว่าส่วนน้องจำไว้เลยว่าค่าที่ได้ก็เป็นไงจ๊ะประมาณศูนย์โอเคไหมค่าที่ได้ก็จะประมาณศูนย์จบนะฮะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดน้องอยากจะแก้น้องอยากจะแก้ลิมิตของ fx เมื่อ x เข้าใกล้ infinity จำไว้เลยนะหลักการมีแค่อันเดียวค่ะก็คือแทน x ด้วย infinity เลยนะถ้าค่าที่ได้เป็นตัวนี้น้องก็บอกได้เลยว่าเป็นศูนย์นะครับแต่ถ้าเกิดค่าที่ได้เป็นตัวนี้นะน้องก็บอกได้เลยว่าเป็นอะไรลูกเป็นศูนย์จบ ทันพี่เนาะแล้วพอน้องได้ตรงนี้ปุ๊บหลายคนอาจจะถามว่าเฮ้ยพี่แล้วแบบนี้ <laughs> แบบนี้หนูแทนค่าได้แล้วเหรอแทนได้แล้วแทนได้แล้วนะฮะอ่ะไม่เชื่อน้องลองมาดูตัวอย่างข้อนี้จ้ะลองมาดูตัวอย่างข้อนี้เลยนะฮะ ลองมาดูตัวอย่างข้อนี้เลยสมมุตินะลูกสมมุติพี่บอกว่าอ่ะพี่บอกว่าพี่อยากจะหาลิมิตนะครับของ สี่ เอ็กซ์ กำลังสองนะฮะ บวก ห้า เอ็กซ์ ลบสี่นะเมื่อ x เข้าใกล้ infinity อ่าพี่อยากจะหาว่าเฮ้ยตัวเนี้ยเป็นเท่าไหร่ ทันเนาะแล้วพอพี่อยากจะหาว่าตัวนี้เป็นเท่าไหร่อยากจะหาว่าตัวนี้เป็นเท่าไหร่หาได้ไหมลูกหาได้นะครับอย่างที่พี่บอกไปแล้วน้องเป็นไงลูกน้องแทน x ด้วย infinity ทันนะจ๊ะแล้วพอน้องแทน x ด้วย infinity ปั๊บเนี่ยน้องจะทันทีค่ะเป็นตัวนี้เท่ากับเท่าไหร่ลูกสี่คูณกับอะไรจ๊ะ infinity กำลังสองนะฮะบวกกับห้าคูณ infinity แล้วก็เป็นไงลูกลบสี่ใช่ไหมคะเสร็จแล้วพอน้องคิดเลขน้องคิดเลขเนี่ยอ่าตัวแรกได้อะไรจ๊ะ infinity นะครับสี่คูณมากมายมหาศาลมันก็มากมายมหาศาลใช่ไหมตัวที่สองตัวที่สองได้อะไรคะ infinity นะฮะห้าคูณมากมายมหาศาลก็ได้มากมายมหาศาลนะครับแล้วพอน้องมีตี้บวกตี้ก็เป็นไงลูกก็โคตรมากอยู่แล้วนะฮะแล้วโคตรมากลบสี่ลบสี่มันลบไปจึ้งหนึ่งนะครับฉะนั้นค่าที่ได้ก็ต้องเป็นไงจ๊ะ เออมันก็ต้องมากมายมหาศาลนึกออกใช่ป่ะจบเนี่ยเห็นป่ะน้องก็ตอบทันทีว่าเฮ้ยลิมิตตัวนี้เท่ากับเท่าไหร่คะ infinity ทันพี่โนทันพี่โนเอาใหม่ฮะเอาใหม่อ่ะเอาใหม่ เอาใหม่น้องดูบนกระดานค่ะถ้าสมมติถ้าสมมตินะฮะ พี่บอกว่าพี่บอกว่าอ่ะ พี่อยากจะหาลิมิตนะครับของสองส่วนสี่นะฮะ ยกกำลัง x กำลังสองบวก สอง เอ็กซ์ นะพี่ถามว่าตัวนี้เป็นเท่าไหร่นะฮะแล้วพอน้องจะหาว่าตัวนี้เป็นเท่าไหร่หาได้ปะจ๊ะหาได้ใช่ไหมฮะน้องก็แค่เป็นไงลูกแทน x ด้วย infinity นะจ๊ะแล้วพอน้องแทน x ด้วย infinity ปุ๊บเนี่ยน้องจะทันทีค่ะตัวนี้เป็นเท่าไหร่ลูกสองส่วนสี่นะครับยกกำลังอะไรฮะ infinity กำลังสองบวกสองคูณ infinity ทันปะตรงไหนเป็น x น้องก็แทนด้วยอะไร infinity นะจ๊ะแล้วพอน้องแทนตรงนี้เข้าไปปั๊บเนี่ยน้องจะทันทีค่ะเป็นตัวนี้เท่ากับเท่าไหร่ลูกสองส่วนสี่ยกกำลัง infinity ใช่ไหมเพราะไอ้ตัวเนี้ยบวกกันน้องก็ได้มากมายมหาศาลนะฮะแล้วพอน้องมีสองส่วนสี่กำลัง infinity ทุกท่านตอบได้ทันทีจ้ะตัวนี้เท่ากับเท่าไหร่คะศูนย์ ใช่ป่ะน้องมีเนี่ยน้องมีเศษส่วนยกกำลัง infinity เศษน้อยกว่าส่วนตอบทันทีค่าที่ได้เป็นอะไรครับ ค่าที่ได้เป็นศูนย์จบ ทันนะฮะฉะนั้นสรุปค่ะสรุปลูกสรุปปั๊บถ้าน้องอยากจะหาว่าเนี่ยลิมิตของ fx เมื่อ x เข้าใกล้ infinity เป็นเท่าไหร่ หลักการมีแค่อันเดียวค่ะคือน้องเป็นไงลูกแทน x ด้วย infinity จบ โอเคไหมแล้วพอน้องเข้าใจตรงนี้ปั๊บพอน้องเข้าใจตรงนี้ปั๊บน้องต้องมาโน้ตตรงนี้นิดนึงค่ะน้องต้องมาโน้ตตรงนี้นิดนึงนะคะและสิ่งที่อยากให้น้องโน้ตตรงนี้บอกเลยสำคัญมากนะฮะมากกอไก่ล้านตัวน้องกาดอกจันเข้าไปห้าสิบดาวเลยนะฮะสำคัญมากนะฮะก็คือนะฮะถ้าเกิดน้องแทนค่าแล้ว ถ้าน้องแทนค่าแล้วได้ ศูนย์ส่วนศูนย์นะฮะ infinity ส่วน infinity นะฮะหนึ่งยกกำลัง infinity นะจ๊ะ infinity ยกกำลังศูนย์นะฮะหรือ infinity ลบ infinity นะครับถ้าน้องแทนค่าแล้วน้องได้ห้าตัวนี้นะถ้าน้องแทนค่าแล้วน้องได้ห้าตัวนี้น้องจำไว้เลยฮะว่า อี ห้าตัวเนี้ย อี ห้าตัวเนี้ยเขาจะเรียกมันว่า indeterminate form โอเคไหมหรือบางคนอาจจะบอกว่ามันเป็น undefined form โอเคป่ะหรือถ้าเกิดแปลเป็นไทยก็คืออะไรคะรูปแบบที่ยังกำหนดไม่ได้นะแล้วพอมันเป็นรูปแบบกำหนดไม่ได้พอเป็นรูปแบบกำหนดไม่ได้น้องจำไว้เลยนะครับว่าน้องห้ามตอบใดๆทั้งสิ้นนะฮะแต่สิ่งที่น้องต้องทำคืออะไรครับน้องต้องเป็นไงลูกน้องต้องทำต่อ เห็นป่ะคือพูดง่ายๆก็คือพอแทนปุ๊บแล้วได้ตัวเนี้ยพี่บอกเลยวันนั้นน้องดวงแตกนะฮะ <laughs> ซึ่งข้อสอบมหาลัยมันจะให้น้องดวงแตกตลอดนะฮะถ้าน้องแทนออกมาแล้วได้เนี่ยได้ห้าตัวเนี้ย บอกเลยหาน้องสรุปไม่ได้นะน้องอย่าไปสรุปว่าเฮ้ย infinity ส่วน infinity ตัดกันเป็นหนึ่งไม่ได้นะลูกไอ้นี่มากเท่าไหร่ก็ไม่รู้ไอ้นี่มากเท่าไหร่ก็ไม่รู้ฉะนั้นหารกันเป็นไงครับตอบไม่ได้นะฮะหรือถ้าเกิดน้องแทนออกมาได้หนึ่งกำลัง infinity อีนี้ก็เป็นไงอีนี้ก็ตอบไม่ได้นะฮะเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะเวลาน้องแทนออกมาจริงๆเนี่ยในทางลิมิตนะครับไอ้ตัวนี้มันจะไม่ใช่หนึ่งเป๊ะๆใช่ไหมมันจะเข้าใกล้หนึ่งใช่ป่ะฮะแล้วเข้าใกล้หนึ่งคูณกันเนี่ยหลายๆตัวใช่ไหมค่าแม่งจะเหวี่ยงไปไหนก็ไม่รู้ มองออกเนอะเหมือนกันเลยฮะเนี่ยถ้าเกิดน้องได้ infinity ลบ infinity น้องไปตอบเป็นศูนย์ไม่ได้นะจ๊ะเพราะไอ้ตัวเนี้ยน้องไม่รู้มากเท่าไหร่มากเท่าไหร่ก็ไม่รู้ลบกันก็เลยไม่รู้ว่าเป็นเท่าไหร่ มองออกไหมฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่น้องได้ห้าตัวนี้นะครับน้องจำไว้เลยว่า เออยังสรุปไม่ได้แต่สิ่งที่น้องต้องทำคืออะไรครับน้องต้องทำต่อ โอเคไหมจ๊ะ ซึ่งซึ่งเวลาน้องทำต่อ เวลาน้องทำต่อ อ่ะ พี่มาเขียนตรงนี้แล้วกันนะฮะ เวลาน้องทำต่อ พี่จะแบ่งให้เราเป็นสามกรณีนะฮะ จะแบ่งให้เราเป็นสามกรณีนะจ๊ะ ก็คือกรณีที่หนึ่ง กรณีที่หนึ่ง ถ้า fx นะฮะ ถ้า fx เป็นฟังก์ชันพหุนามนะฮะ หรือเป็นฟังก์ชันพีชคณิต โอเคไหม พี่ไม่เขียนแล้วกันนะฮะ คำว่าฟังก์ชันพหุนามก็คือตัวเลขคูณตัวแปรยกกำลัง โอเคไหมฮะ ถ้าน้องเจอ fx เป็นฟังก์ชันพหุนาม น้องจำเลยค่ะ ว่าเวลาทำต่อนะครับ ให้น้องเอา x กำลัง max หารตลอดนะ เดี๋ยวพี่ยกตัวอย่างให้ดูนะลูกจดไปก่อนนะฮะ ถ้า fx เป็นพหุนามนะฮะ เวลาน้องทำต่อน้องเอา x กำลัง max หารตลอด ทันนะครับ แต่ถ้าเกิด fx ของน้อง fx ของน้องข้างหลังนะครับ เป็นฟังก์ชัน expo นะฮะ เป็นฟังก์ชัน expo ก็คืออะไรลูก ค่าคงที่ยกกำลัง x ใช่ไหม ถ้าเกิดเป็น expo นะครับ สิ่งที่น้องต้องทำน้องต้องเอา max กำลัง x หารตลอด เห็นไหมน้องต้องเอา max กำลัง x หารตลอดนะครับ อันนี้คือกรณีที่สองนะครับ แล้วสุดท้ายค่ะ สุดท้าย ถ้าเกิด fx นะฮะ เป็นฟังก์ชันทั่วไปนะ เป็นฟังก์ชันทั่วไปก็คืออาจจะเป็นตรีโกณเป็นล็อกเป็นนู่นนี่นั่นใช่ไหมครับ ถ้าน้องเจอ fx เป็นฟังก์ชันทั่วไป น้องจำเลยค่ะว่าหลักการทำหลักการทำให้น้องใช้กฎที่มีชื่อว่า เออ โลปิตาลจำได้ใช่ปะโลปิตาลพี่รู้สึกพี่มีอัดคลิปไว้ให้ละน้องไปดูย้อนได้นะฮะ น้องก็ใช้หลักโลปิตาลจบ โอเคเนาะ ฉะนั้นสรุปนะฮะ สรุปถ้าถ้าน้องแทนค่าแล้วน้องได้ห้าตัวนี้ ห้ามสรุปเด็ดขาด น้องต้องเป็นไงจ๊ะ น้องต้องทำต่อนะคะ แล้วเวลาทำต่อตัวเองมีแค่กี่กรณีจ๊ะสามกรณี โอเคไหม ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ้พี่ แล้ว แล้วแต่ละกรณีเป็นยังไง พี่ยกตัวอย่างให้ดูได้ไหมอ่ะได้เลยลูกได้เลย เรามาดูตัวอย่างพร้อมกันเลยจ้ะ เรามาดูตัวอย่างพร้อมกันเลยนะฮะ เรียนวันนี้เสร็จจะได้เป็นไงเก่งๆเคลียร์ๆไปเลยนะฮะ อ่ะน้องมาดูตัวอย่างอันที่หนึ่งค่ะ มาดูตัวอย่างข้อที่หนึ่งเนอะถ้าสมมติพี่บอกว่า อ่ะสมมติพี่บอกว่า พี่อยากจะหาลิมิตนะครับ ของ สี่ เอ็กซ์ กำลังสามนะฮะ ลบ สอง เอ็กซ์ กำลังสอง เอ็กซ์ ขอเป็นบวกดีกว่านะฮะ แล้วก็หารด้วย สอง เอ็กซ์ กำลังสามนะฮะ บวกห้า โอเคไหม เมื่อ x เข้าใกล้ infinity นะจ๊ะ พี่ถามว่า เฮ้ย ไอตัวเนี้ยเป็นเท่าไหร่ หันพี่ป่ะ แล้วพอน้องจะหาว่าตัวนี้เป็นเท่าไหร่หาได้ไหมลูก หาได้นะฮะ พี่บอกแล้วหลักมีข้อมีแค่ข้อเดียวคืออะไรจ๊ะ น้องต้องแทน x ด้วยอะไร infinity นะฮะ แทน x ด้วย infinity แล้วพอน้องแทน x ด้วย infinity ปั๊บเนี่ย น้องจะได้ทันทีค่ะ เป็นตัวนี้เท่ากับเท่าไหร่ลูก สี่คูณกับ infinity กำลังสามใช่ไหม บวกกับสองคูณกับอะไรลูก infinity กำลังสองนะฮะ แล้วก็หารด้วยอะไรจ๊ะสองคูณกับ infinity กำลังสามแล้วก็เป็นไงจ๊ะ บวกห้าใช่ไหม แล้วพอน้องคิดเลขเนี่ย พอน้องคิดเลข น้องเห็นทันทีนะลูก ตัวแรกตัวแรกก็เป็นอะไรคะ infinity เนาะสี่คูณมากมายมหาศาลก็มากมายมหาศาลนะครับ ตัวที่สองก็เป็นอะไรลูก infinity ใช่ไหม ไอ้ข้างล่างนี้ก็เป็นอะไรคะ infinity ใช่ไหมฉะนั้นพอน้องคิดเลขเสร็จปั๊บเนี่ย น้องได้ทันทีค่ะว่าผลลัพธ์คืออะไรจ๊ะ infinity ส่วน infinity ใช่ไหม แล้วพอน้องได้ตรงนี้ปุ๊บเป็นไงฮะ อุทานในใจนิดนึง ชิบหาย ไอ้นี่ล้อเล่นนะฮะ อุทานในใจนิดนึงว่า อ้าวแม่งซวยมากเลย ได้อะไรลูก ได้ indeterminate form ใช่ไหม พอได้ indeterminate form ปุ๊บ น้องตอบได้ไหม ตอบไม่ได้ น้องต้องเป็นไงลูกทำต่อ ใช่ไหมฮะ แล้วเวลาน้องทำต่อเนี่ย น้องดูบนกระดานสิ อีตัวนี้เป็นไงลูก เข้าแก๊ปฟังก์ชันพหุนาม ทันพี่ว่า แล้วพอเข้าแก๊ปฟังก์ชันพหุนาม สิ่งที่น้องต้องทำคืออะไรฮะ น้องก็ x กำลัง max หารตลอด มองใช่ไหม แล้วถ้าเกิดน้องดูตรงเนี้ย อ่ะ น้องดู x ที่มีอยู่ในโจทย์นะครับ ไอตัวแรกนี่คืออะไรลูก x กำลังสามนะฮะ เทอมที่สองนี่คืออะไร x กำลังสองนะฮะ เทอมนี้ก็คืออะไรลูก x กำลังสามใช่ไหมฉะนั้นชัดเจนที่สุด x กำลัง max ก็คืออะไรลูก ก็คือ x กำลังสาม ทันพี่ปะพี่ก็จัดการเอา x กำลังสามเป็นไงจ๊ะ เอา x กำลังสามหารตลอด จบ ทันพี่โนะฉะนั้นนะครับ จากโจทย์ที่พี่มีอยู่แล้วลูก x กำลังสาม สี่ x กำลังสามบวก สอง x กำลังสองใช่ไหม แล้วก็หารด้วยอะไรฮะ หารด้วย สอง x กำลังสามบวกห้านะครับ พี่อยากจะหาว่าเฮ้ยลิมิตตัวนี้เป็นเท่าไหร่ น้องเป็นไงลูก เอา x กำลัง max หารตลอดใช่ไหมจ๊ะ แล้ว x กำลัง max หารตลอดก็คืออะไรนะจ๊ะ x กำลังสามใช่ไหม น้องก็จัดการเอา x กำลังสามเป็นไงลูก หารตลอดเลยนะฮะ เอา x กำลังสามหารตลอดเลย ทุกคนมองออกเนอะหารตลอดได้ใช่ไหมลูก เพราะว่าเนี่ยมันก็เท่ากับน้องหารเศษด้วย x กำลังสามหารส่วนด้วย x กำลังสามใช่ไหมฮะ ฉะนั้นค่าไม่เปลี่ยน ทันพี่เนอะแล้วพอน้องได้ตรงนี้ปุ๊บจบแล้วจ้ะน้องก็แค่คิดเลขเบาๆนะฮะ ไอ้นี่ตัดกันหมดนะ ไอ้นี่เป็นไงลูกตัดกันหมดนะครับ x กำลังสองตัดทิ้งสองตัว โอเคไหมฮะ ฉะนั้นตัวเองจะได้ทันทีนะจ๊ะ เป็นตัวเนี้ยเท่ากับอะไรฮะ ลิมิตของ x เข้าใกล้ infinity นะครับ ของผู้เหลือรอดก็คืออะไรคะสี่บวกด้วยอะไรสองส่วน x นะฮะ แล้วก็หารด้วยอะไรลูกสองบวกด้วยอะไรคะห้าส่วน x กำลังสามทันพี่ไหม แล้วพอน้องแทน x ด้วย infinity เนี่ย แทน x ด้วย infinity ปุ๊บ แทน x ด้วย infinity ปุ๊บ น้องจะได้ทันทีเป็นตัวนี้คือเท่าไหร่คะศูนย์ตัวนี้คือเท่าไหร่ลูกศูนย์ใช่ไหมฉะนั้นน้องก็ตอบได้ทันทีค่ะคำตอบที่ถูกต้องก็คือเท่าไหร่ลูกเออสี่ส่วนสองหรือก็คือสองนั่นเองนะฮะ จบเนี่ยได้ตัวนี้เป็นคำตอบ ทันพี่นะ โอเคนะครับ ฉะนั้นสรุปนะฮะ สรุปปั๊บสรุปนะครับ อันที่หนึ่งนะ ถ้าน้องมีพหุนามแล้วน้องได้ indeterminate form นะครับ เวลาจัดรูปน้องเป็นไงคะ เอา x กำลัง max หารตลอด จบ ทันพี่ไหมทีนี้ลองมาดูตัวอย่างอันที่สองบ้าง อ่า มาดูตัวอย่างอันที่สองบ้างนะฮะ ตัวอย่างอันที่สองค่ะ สมมตินะฮะ สมมติพี่บอกว่า พี่บอกว่า พี่มีลิมิตนะฮะ ของสองกำลัง x ลบสามกำลัง x นะฮะ ส่วนด้วย อ่ะ บวกแล้วกัน แล้วก็ส่วนด้วย ส่วนด้วยห้ากำลัง x โอเคไหม เมื่อ x เข้าใกล้ infinity นะครับ พี่ถามว่าตัวนี้เป็นเท่าไหร่นะจ๊ะ แล้วพอน้องจะหาว่าตัวนี้เป็นเท่าไหร่หาได้ไหมลูก หาได้ใช่ไหม น้องก็เป็นไงคะ แทน x ด้วย infinity เก่งมากนะจ๊ะ แล้วพอน้องแทน x ด้วย infinity ปั๊บเนี่ย น้องจะได้ทันทีค่ะ ตัวแรกคืออะไรครับสองกำลัง infinity นะฮะ ตัวที่สองกลายเป็นอะไรลูกสามกำลัง infinity นะจ๊ะ แล้วก็หารด้วยข้างล่างก็คืออะไรคะห้ากำลัง infinity ใช่ไหมลูก แล้วพอน้องคิดเลขเนี่ย น้องคิดเลขน้องดูดิ น้องก็ได้อะไรครับ ตีส่วนตี ทันพี่ไหมพอไอ้ตัวเนี้ยสองกำลังตีก็ได้ตีใช่ไหมสามกำลังตีก็ได้ตีใช่ไหมลูก ตีบวกตีก็เป็นตีนะจ๊ะ ข้างล่างก็เป็นอะไรคะ ข้างล่างก็เป็นตี โอเคไหมฮะ แล้วพอตัวเองได้ตรงนี้ปั๊บเนี่ย เหมือนเดิมเลยนะฮะ อุทานในใจ โอ้ shit โอ้ shit เป็นไรฮะ indeterminate form นะฮะ ฉะนั้นสิ่งที่ตัวเองต้องทำก็คืออะไรลูก เออ น้องก็ต้อง <laughs> ทำต่อใช่ป่ะทำต่อสรุปอะไรไม่ได้ น้องต้องทำต่อนะฮะ แล้วเวลาน้องทำต่อ เวลาน้องทำต่อ น้องดูโจทย์สิลูก โจทย์เป็นอะไรคะ โจทย์เป็นเลขยกกำลัง จริงไหม แล้วพอเป็นเลขยกกำลังปุ๊บ พอเป็นเลขยกกำลังปุ๊บ ง่ายๆเลยค่ะ น้องจะหาว่าเฮ้ย แล้วลิมิตเป็นเท่าไหร่ น้องเป็นไงลูก เออ น้องก็ต้องเอา max กำลัง x หารตลอด ใช่ไหมครับ ตัวนี้สองกำลัง x สามกำลัง x ห้ากำลัง x ฉะนั้นมากสุดก็คืออะไรครับห้ากำลัง x จริงไหม น้องก็แค่จัดการเอาห้ากำลัง x เอาห้ากำลัง x เป็นไงจ๊ะ หารตลอดนะ เอาห้ากำลัง x หารตลอด ทันพี่โนะฉะนั้นน้องจะทันทีนะลูก เป็นตัวเนี้ยเท่ากับลิมิตนะฮะ ของไอตัวที่เราเอาห้ากำลัง x ใส่เข้าไปละ ทันพี่ปะจ๊ะ แล้วพอน้องได้ตรงนี้ปุ๊บน้องดูบนกระดานนะห้ากำลัง x ตัดห้ากำลัง x ได้อะไรที่รักหนึ่งใช่ไหมฮะ ฉะนั้นน้องจะได้ตัวเนี้ยเท่ากับลิมิตนะครับ เมื่อ x เข้าใกล้ infinity ของอะไรลูกสองส่วนห้ากำลัง x บวกกับอะไรครับสามส่วนห้ากำลัง x จริงปะไอ้ตรงนี้พี่ใช้เรื่องของเลขยกกำลังนะฮะ ทุกท่านน่าจะแม่นอยู่ละเนาะแล้วพอน้องได้ตรงนี้ปั๊บเนี่ยน้องจะหาว่าเฮ้ยแล้วสรุปคำตอบเป็นเท่าไหร่หาได้ยัง หาได้แล้วนะฮะ น้องก็แค่แทน x ด้วยอะไรจ๊ะ แทน x ด้วย infinity ใช่ไหม แล้วพอน้องแทน x ด้วย infinity ปุ๊บเนี่ยชัดเจนจ้ะ น้องจะได้ตัวนี้เป็นเท่าไหร่ลูกศูนย์บวกศูนย์ใช่ไหมฮะ เศษส่วนยกกำลัง infinity เศษน้อยกว่าส่วนเป็นศูนย์ใช่ปะไอ้ตัวนี้ก็เหมือนเป็นศูนย์นะคะฉะนั้นน้องจะได้ทันทีตัวนี้เท่ากับเท่าไหร่ลูกศูนย์ส่วนศูนย์เอ้ยโทษศูนย์บวกศูนย์นะฮะและศูนย์บวกศูนย์คำตอบก็คือเท่าไหร่จ๊ะคำตอบก็คือศูนย์ โอเคปะทันพี่เนาะฉะนั้นนะครับฉะนั้นอ่าเคสที่สองทุกท่านเห็นตัวอย่างแล้วนะถ้าน้องได้ indeterminate form แล้วปรากฏว่าเฮ้ยฟังก์ชันเราเป็น x โปน้องเป็นไงครับน้องเอา max กำลัง x หารตลอด จบ ทันนะฮะและและกรณีสุดท้ายกรณีสุดท้ายก็คืออะไรคะกรณีที่น้องเจอฟังก์ชันทั่วไปนะครับฟังก์ชันทั่วไปอ่ะฟังก์ชันทั่วไปก็ยกตัวอย่างเช่นนี้ละกันอ่ะยกตัวอย่างเช่นนี้ละกันน้องจะได้เห็นภาพนะครับสมมุติพี่จะหาลิมิตนะฮะ ของ ln x ส่วน x อ่ะเมื่อ x เข้าใกล้ infinity นะจ๊ะเมื่อ x เข้าใกล้ infinity นะฮะพี่อยากจะหาว่าตัวนี้เป็นเท่าไหร่ใช่ป่ะแล้วพอพี่จะหาว่าตัวนี้เป็นเท่าไหร่แน่นอนที่สุดน้องก็เป็นไงจ๊ะแทน x ด้วย infinity ใช่ป่ะแทน x ด้วย infinity นะจ๊ะแล้วพอน้องแทนเข้ามาปั๊บเนี่ยน้องเห็นไหมข้างบนได้อะไรลูกได้ ln infinity นะจ๊ะข้างล่างได้อะไรฮะข้างล่างได้ infinity ใช่ป่ะแล้ว ln infinity ln infinity ก็คืออะไรคะก็คือ infinity มากมายมหาศาล มองออกไหมข้างล่างก็เป็น infinity ใช่ป่ะคะแล้วพอได้ตรงนี้ปุ๊บเป็นไงลูกอุทานในใจอีกหนึ่งทีโอ้ shit เป็นอะไร <laughs> เป็น indeterminate form ใช่ป่ะแล้วพอเป็น indeterminate form ปั๊บสิ่งที่น้องต้องทำก็คืออะไรลูกทำต่อใช่ป่ะทำต่อแล้วพอน้องมาเหลือบดูเนี่ยเหลือบดูสิ่งที่โจทย์ให้อุ้ย เป็นไงฮะไม่ตรงเลยใช่ไหมไอตัวนี้ไม่ใช่พหุนามไม่ใช่ x โบใช่ไหมฮะถ้าสมมติเป็นกรณีนี้ปุ๊บสิ่งที่น้องต้องใช้คืออะไรลูกใช้โลปิตาลนึกออกเนอะแล้วน้องทุกคนจำโลปิตาลได้นะจ๊ะน้องจำโลปิตาลได้เนอะหลักของโลปิตาลบอกว่าไงฮะหลักของโลปิตาลบอกว่าเนี่ยถ้าน้องมีลิมิต fx ส่วน gx นะครับไม่ว่า x จะเข้าใกล้อะไรก็แล้วแต่นะฮะถ้าน้องได้ indeterminate form ตรงนี้ขีดเส้นนะถ้าน้องได้ indeterminate form นะครับตัวนี้จะเท่ากับลิมิตของ f dash x ส่วนด้วยอะไรฮะ g dash x เมื่อ x เข้าใกล้ ไอตัวเดิม ทันไหมว่าน้องก็ต้องใช้โลปิตาลใช่ไหมจ๊ะแล้วพอใช้โลปิตาลปั๊บเนี่ยน้องดูค่ะอ่ามองข้างบนให้เป็น fx มองข้างล่างให้เป็น gx ใช่ไหมฮะฉะนั้นน้องจะได้ทันทีนะครับว่าเฮ้ย ไอสิ่งที่โจทย์ให้มาสิ่งที่โจทย์ให้มาตัวนี้ก็ต้องเป็นไงลูกตัวนี้ก็ต้องเท่ากับลิมิตของอะไรคะ diff ตัวบน ส่วนด้วยอะไรลูก diff ตัวล่างนะครับเมื่อ x เป็นไงจ๊ะเมื่อ x เข้าใกล้ infinity ทันพี่ไหมแล้ว diff ตัวบนค่ะลูก diff ตัวบน diff ln x diff ln x ก็ได้อะไรจ๊ะได้หนึ่งส่วน x ใช่ไหม diff ตัวล่างค่ะลูก diff ตัวล่าง diff x ก็ได้เลยลูก ได้หนึ่งใช่ไหมฮะ แล้วพอน้องได้ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยน้องก็แทน x ด้วย infinity นะฮะ พอแทน x ด้วย infinity น้องก็ได้ตัวนี้เป็นอะไรลูกหนึ่งส่วน infinity แล้วหนึ่งส่วน infinity ก็คือเท่าไหร่ลูก ก็คือศูนย์โอเคไหม จบเนี่ยน้องก็ได้ตัวนี้เป็นคำตอบ ทันนะฮะ ฉะนั้นสรุปค่ะลูกสรุปปั๊บนะครับ สรุปคลิปอันแสนยาวนานของเรานะฮะ สรุปคลิปอันแสนยาวนานของเรานะ ถ้าน้องจะหาว่าเนี่ยลิมิตของ fx เมื่อ x เข้าใกล้ infinity เป็นเท่าไหร่ น้องแค่เป็นไงลูกอ่าน้องแค่แทนค่า x ด้วย infinity ใช่ไหม แล้วพอน้องแทน x ด้วย infinity แล้วปรากฏว่าน้องได้ indeterminate form สิ่งที่น้องต้องทำคืออะไรครับทำต่อ โอเคไหม แล้วเวลาทำต่อนะฮะ น้องกางแผนผังนี้เลย มีแค่สามกรณี จบ โอเคเนาะ และอย่าลืมติดตามนะครับ คลิปติวแคลคูลัสดีๆ ที่พี่จะเอามาเผยแพร่ในนี้ฟรีๆ ให้น้องทุกคนนะครับ ได้มา search ได้มาค้นคว้าหาข้อมูลกันนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะลูก โชคดี and สวัสดีค่ะ